สวัสดีครับผลฟุตบอลเจลิกประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล2025-26นัดที่34โยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะอุราวะเรดไดมอนด์4-0โยโกฮาม่าเอฟซีเสมอนาโกย่าแกรนดปัส2-2ฟาจิโนโอกายามะพ่ายเซเรโซโอซาก้า1-2คาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะชิมิสุเอสเฮาส์5-3เอฟซีมาชิดาเซลเวียเสมออาวิสปาฟูกูโอกะ0-0นกัมบาโอซาก้าพ่ายคาชิวะเรโซศูน โตเกียวเวอร์ดีชนะอัลบิเรตนิงาตา1-0โชนันเบมาเรเสมอเกียวโตซังกา1-1ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเสมอเอฟซีโตเกียว0-0วิสเซลโกเบเสมอคาชิมาอันเทอร์เล0-0สรุปตารางคะแนนฟุตบอลเจลิกประเทศญี่ปุ่นนัดที่34จาฝูงเป็นของคาชิมาอันเลอร์ลมี66คะแนนที่2เป็นคาชิวาเรโซมี63คะแนนที่3เป็นเกียวโตซังกามี61คะแนนและที่4เป็นวิสเซลโกเบมี61คะแนน โปรแกรมฟุตบอลเจลิกประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล2025-26นัดที่35วันเสาร์ที่25ตุลาคมเที่ยงตรงอุราวะเรตไดมอนส์พบมาชิดาซิลเวียเกียวโตสังกัดพบคาชิมาอันถ oh ือเลอร์ชิมิสุเอสทาวส์พบโตเกียววูดี้นาโกย่ากรังปัสพบกัมบาโอซาก้าโยโกฮาม่ามารินอสพบซานเฟรเซฮิโรชิมาคาชิมาเรโซพบโยโกฮาม่าเอฟซีเอฟซีโตเกียวพบฟาเจียนโนโอกายามะบ่ายโมง เซเรโซโอซาก้าพบคาวาซากิฟรอนตาเลวันอาทิตย์ที่26ตุลาคมบ่าย2ออัลบีเร็กซินิงาตะพบวิสเซอร์กวัวเบบ่าย2 4 0สีสนาทีอวิสป้าฟูกูโอกพบโชนันเบมาเรกขอพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ